สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูบ ออนมณีจันทร์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นคำทำนายของชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนในเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ ซึ่งเอ่อคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็อาจจะมีการทาย ทายแบบ ทายไปถึงปีหน้านะคะ เอ่อคลิปนี้นะคะก็จะใช้วิชาโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ไทยไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลในการเปิดดวงให้กับชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีน ท่านใดที่สนใจต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณากรุณาแอดไลน์มานะคะ รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดก็ตามนะคะที่เพิ่งเข้าจะพึ่ง ท่านใดก็ตามที่เพิ่งเข้ามารับชม เพิ่งเข้ามารับชมคลิปของเอเป็นครั้งแรก เพิ่งเข้ามารับชมคลิปของเอเป็นครั้งแรกนะคะ เอขอกราบนะคะ เอขอกราบขอความ <laughs> ขอ ขอ ขอยอด ขอยอดไลค์ ยอดกด ซับสไครบ์ แทนค่าครูท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ เอขอความกรุณานะคะ ช่วยกด ซับสไครบ์ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ เอด้วยนะคะ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เอด้วย แล้วก็ เออ คลิปนี้ นึก <laughs> คลิปนี้เป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม ตั้งแต่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ของทุกปี ตั้งแต่ สิบหก มีนาจนถึง สิบห้า เมษาของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีมีนกับลัคนามีน โดยที่ เอ่อ ในส่วนของลัคนาเนี่ยก็ต้องใช้โปรแกรมโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็โหลดมาจากแอปพลิเคชันน่ะ Google Google Play Store นะคะ ได้หรือเข้า ไปผูกดวงลัคนาตามเว็บโหราศาสตร์ก็ได้ ก็ เอ่อ ราศี มีนมีดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัส และในช่วง ปลายปีธันวามกราดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่ดี ส่งผลให้การเงินแจ่มใสรวมไปถึงก็ใช้เงินเก่ง ฟุ่มเฟือย ฟุ่มเฟือยใช้เงินเก่ง ราศี มีนเนี่ยนะ ถ้าให้พูดตามหลักโหราศาสตร์ไทยอ่ะก็เป็นคนที่วางแผนเก่ง คิดอะไรเป็นขั้นเป็นตอน วางแผนเก่ง บางครั้งก็มีความคิดที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้ง เป็นคนที่มีความคิดละเอียดอ่อนลึกซึ้ง เหมาะที่จะเรียนทางด้านจิตวิทยา ดูดวง เป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักเขียน ในช่วงที่ผ่านมา ตั้งแต่มกราจนถึงธันวาสองห้าหกสี่ เป็นปีที่ราศีมีนถูกกลั่นแกล้ง ถูกทรยศหักหลัง ถูกลุม ถูกลุมแกล้ง ประกอบด้วยกับสุขภาพที่มันไม่ดี ในบางคนก็ดวงดี ในบางคนก็ดวงแย่ ในบางคนที่กรรมเยอะก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นนั่นเป็นโน่นเป็นนี่ ในบางคนที่กรรมน้อยถึงจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย แต่ก็มีโอกาสที่จะได้หมอเก่งๆมารักษาให้หาย ราศีมีนนะคะ ช่วงปลายปีเนี่ยนะ เออ ด้วยอิทธิพลของดาวเกตนะ มีนาเมษาพฤษภามิถุนา ด้วยด้วยอิทธิพล ด้วยอิทธิพลของดาวเกตช่วงประมาณเดือนธันวานี้ ก็เป็นไปได้ที่ชาวราศี มีน กับชาวลัคนามีนจะเสียเงิน ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ เสียเงินค่าซ่อมรถ มีดวงที่จะต้องเสียเงินค่าซ่อมบ้าน เสียเงินค่าซ่อมบ้าน เสียเงินค่าซ่อมรถ เสียเงินซื้อแอร์ เสียเงินทำแอร์ใหม่ เสียเงินทาสีบ้านใหม่ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ ทาสี ตกแต่งบ้าน ทำบ้านใหม่ มีดวงที่จะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งภายใน เสียเงินซื้อเฟอร์นิเจอร์ เสียเงินทำบ้าน ในบางรายอาจจะเสียเงินค่าซ่อมรถนะคะ การเงินของท่านในช่วงเดือนธันวาถือว่าดีขึ้น ประกอบกับว่ามีดวงเกี่ยวกับการถูกหวย มีดวงเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ การพนัน เรื่อง เอ่อ โชคลาภจากคนอายุน้อยกว่า ได้เงินจากคนอายุน้อยกว่า การเงินโชคลาภถือว่าอาจจะได้มาจาก มาจากคนอายุน้อยกว่าเป็นหลักนะ การเงินโชคลาภอาจจะได้มาจากลูกค้า หรืออาจจะถูกหวย เพราะว่าไปซื้อลอตเตอรี่กับเด็ก แล้วก็ทำบุญ บ้าน บ้านเด็กกำพร้า ทำบุญบ้านเด็กพิการซ้ำซ้อน ก็จะนำโชคนำลาภมาให้ คือเอ๋มองนะคะว่าราศีมีนในช่วงปลายปีน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในหลายๆด้าน ได้รับอิทธิพลที่ไม่ดีจากดาวราหูส่งผลให้ เดือดร้อนเพราะเพื่อน เดือดร้อนเพราะ เอ่อ ไปคบคนไม่ดีเป็นเพื่อน แล้วก็เดือดร้อน เดือดร้อนเพราะยุ่งเรื่องชาวบ้านเป็นหลักนะคะ ราศีมีนนี่ก็ช่วงที่ผ่านมาก็เดือดร้อนเพราะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเป็นหลักนั่นแหละนะคะ ทีนี้เรามาดูกันด้วยไพ่ทาโร่นะคะ สิบเหรียญ มีดวงค้าขาย ขายของได้เงิน ถูกหวย โชคลาภ ได้เงินก้อน หาเงินได้เยอะ แปดดาบ หกไม้ แวมไพร์ ผมแดง นางฟ้าตกสวรรค์ สี่ไม้ เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า Two of Pentacles เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า แสนสวย เพื่อนซี้ขี้อิจฉา องค์หญิงหรือเจ้าหญิงเงือกน้อย พูด หนุ่มรูปหล่อ Queen of Pentacles โอ้ โชคลาภความสำเร็จ ราชินีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือ เอ่อ พระแม่ลักษมีในเวอร์ชั่นใส่ชุดซีทรู ใส่ชุด เซ็กซี่ ชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนน่ะ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องค้าขายได้กำไร หาเงินหาทองได้เยอะ ค้าขายได้กำไรงาม ด้วยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะหาเงินหาทองได้เยอะ ตั้งแต่เดือนตุลาไปจนถึงเดือนธันวา ก็จะมีเกณฑ์ที่ว่าจะทรัพย์สินเงินทองเนี่ย ถือว่าสมหวัง จะมีความรักต่างวัยกับคนที่อายุน้อยกว่า สำหรับผู้หญิงจะมีความรักต่างวัย และในสำหรับผู้ชายก็อาจจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติต่างภาษา จะได้โชคลาภจากคนอายุน้อยกว่า ในงานในงานที่ท่านทำอ่ะ มันจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาช่วย มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้พบรักกับคนต่างชาติต่างภาษา จะมีพรรคพวก จะมีคนให้การสนับสนุน มีพรรคมีพวกมาก มีคนอิจฉาริษยาค่ะ สาว สาวสวยหนุ่มหล่อนะคะ ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่ว่าจะได้แฟนหรือเจอเนื้อคู่ อาจจะได้เจอเนื้อคู่ที่ฐานะร่ำรวย ได้แฟนเป็นไฮโซ ได้แฟนเป็นสาวไฮโซ คุณกำลังรอคอยโอกาสที่เหมาะสม ในเดือนธันวานี้มีโอกาสที่เหมาะสม เป็นในเดือนธันวาเนี่ยมีโอกาสที่เหมาะสมที่ว่าคุณจะได้เจอแฟนใหม่ ได้เจอเพศตรงข้ามใหม่ๆ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ คุณก็จะมีความสุขดีกับครอบครัว ให้ระวังนะคะ จะเจอโจร เจอคนไม่ดี เจอมิจฉาชีพ การเงินดีค่ะ จะพบรักครั้งใหม่กับคนหน้าตาหล่อหน้าตาสวยนะคะ อันนี้หมายความว่าความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาท มันก็มีอยู่ในจิตใจ ความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทนะคะ ก็มีอยู่ในจิตใจ ซึ่งก็เกิดจากการที่ว่าในอดีตถูกทำร้ายจิตใจ ถูกเพศตรงข้ามปอกลอก ถูกคนปอกลอกอะไรแบบนี้ไปนะคะ ก็มีเพศตรงข้ามทำร้ายจิตใจของท่าน ทำให้ป่วยเป็นซึมเศร้านั่นเองมีเรื่องให้ทุกข์ใจและซึมเศร้า ชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมนี้ จะมีปัญหาให้ท่านน่ะ ทุกข์ใจ คุณเจอใครบางคนน่ะ ที่เข้ามาหลอกลวงปอกลอก คนไม่ดี คนไม่ดีมิจฉาชีพ มีดวงพบรักกับคนต่างชาติต่างภาษา พบรักกับคนต่างชาติต่างภาษา สำหรับสาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่ที่ร่ำรวยนะ ไพ่ใบนี้หมายถึงทำงานอยู่กับบ้านจะรวยค่ะ ทำงานที่อยู่กับบ้านจะรวยอาจจะเป็นเปิดร้านขายของชำ ขายกับข้าวออนไลน์ขายขนมออนไลน์ขายสินค้าออนไลน์อะไรแบบนี้ ก็ได้ มีดวงที่จะได้คืนดีกับแฟนเก่าคนรักเก่านะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าคุณน่ะได้ฝึกเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมจิตควบคุมอารมณ์ ได้พระแม่ศรี นี่คือ พระแม่สีดา คุณน่ะจะต้องพิสูจน์ตัวเองอ่ะเพื่อให้เพศตรงข้ามอ่ะเขาไว้ใจคุณคุณไม่ได้รับความไว้แบบพระแม่สีดาเป็นตัวแทนของผู้หญิงดีแต่ถูกใส่ร้ายและไม่ได้รับความไว้วางใจจากคนรักเพราะว่าพระรามหูเบา ซึ่งเออ คนรักของคุณเนี่ยไม่เชื่อใจในความซื่อสัตย์ของคุณคนรักหวาดระแวงคนรักหวาดคนรักเนี่ยหวาดระแวง ไม่ไว้ใจ มองว่าคุณเนี่ยไม่ซื่อสัตย์นะคะ ได้ไพ่กุณฑาลินีนะคะก็เป็นการฝึกจักระทั้งเจ็ด เป็นกุณฑาลินีเป็นจักระที่เกี่ยวกับความเยาว์วัยความสุขในเรื่องเซ็กการเอ่อเป็นความสุข ที่มาจากการเสพกามการกินการเที่ยวทั่วไปซึ่งก็แปลได้ว่าเออชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนเนี่ยคุณจะมีความสุขในเรื่องเซ็กคุณจะมีความสุขในเรื่องบนเตียงมีความสุขในเรื่องบนเตียงมีความสุขในเรื่องเซ็กนะคะ ได้ไพ่พระกฤษณะนะคะ พระกฤษณะเนี่ยเป็นไพ่ที่หมายความว่าคือ ในบางครั้งเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอาแต่ใจตัวเองอย่างมากนะแต่คุณเป็นคนที่รักความถูกต้อง คุณเป็นคนที่รักความถูกต้องแต่ในบางครั้งเนี่ยคุณก็ลำเอียง มีความลำเอียงเหมือนกัน พระกฤษณะเนี่ยเป็นตัวแทนของกฎแห่งกรรมนะเพราะว่าเมื่อท่านมาจุติลงบนโลกท่านมาสอนมนุษย์ท่านมาสอนมนุษย์ในเรื่องเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเดือนธันวาเนี่ยคุณจะได้เข้าใจว่ากฎแห่งกรรมนั้นมันมีจริงสิ่งที่คุณเคยทำเขาไว้ สิ่งที่ตัวคุณน่ะเคยทำกับคนอื่นไว้ในอดีต ก็จะย้อนกลับมาเล่นงานคุณในเดือนธันวาในอดีต คุณเคยไปตกปลาหมอมา แล้วก็มาปลาหมอก็ เอ่อ อะไรอะ เจ็บเหงือกของมัน ทีเนี้ยพอมาเดือนธันวา คุณก็อาจจะป่วยเป็นโรคเหงือก เกิดจากกรรมที่เคยทำทำร้ายสัตว์อะไรแบบนี้ เพราะ เพราะมันเป็นตัวแทนของการที่ว่ามนุษย์ของเราเนี่ยไม่สามารถหนีพ้นกฎแห่งกรรมได้ พระกฤษณะ เอ่อ ได้ ได้ ได้มาจุติ เกิดในอินเดียนานแล้วประมาณ โอ้ ไม่รู้ ไม่รู้อะ ประมาณอาจจะ ห้าพัน หกพัน ซึ่งในยุคนั้นเนี่ย ก็คือ ก็อยู่กันแบบเหมือนอาณาจักรหลายเมือง มีเมืองคนนั้นเมืองนี้อินเดียมีหลาย อินเดียเป็นปกครองแบบนครรัฐ ในทวีปชมพูทวีปก็มีหลายเมือง ทีนี้พระกฤษณะก็เป็นเจ้าเมืองของเมืองหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือว่าถ้าถามถึงเรื่องหน้าที่การงานน่ะ ก็ถือว่าโอเคนะ หน้าที่การงานของคุณน่ะ ก็โอเค ก็โอเคไม่น้อยหน้าใคร เป็นเจ้าเมืองเหมือนกัน อาจจะนี่เมืองใหญ่ นี่เมืองเล็ก เมืองหัสดินาปุระเป็นเมืองใหญ่ เมือง เอ่อ เนปาลนี่เล็กลงมาหน่อย แล้วก็เมืองทางนี้อะไรอย่างเงี้ย เมืองเล็กเมืองใหญ่ เพราะเหมือนกับว่าเรื่องหน้าที่การงานของคุณเนี่ย ก็ยังถือว่ามีความมั่นคงและได้รับการยอมรับจากสังคม สังคมยังให้การยอมรับว่าคุณเนี่ยเก่งนะคะ เป็นหนึ่ง <laughs> เป็นหนึ่งในเรื่อง เป็นหนึ่งในเรื่องการทำงาน มีฝีมือ คุณจะมีอุปสรรคในการทำงานพอสมควรนะ ให้ระวังแมวหาย สุนัขหาย นกหาย นกหาย แมวหาย สุนัขหาย มีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างจังหวัด แล้วก็มีเกณฑ์ได้ไป ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ได้ไปพักในบ้านที่คุณอาจจะอยากจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ ใจคุณน่ะอาจจะมีความคิดว่าอยากจะไปอยู่ชานเมือง เพราะว่าในกรุงเทพโรคระบาดเยอะ ในกรุงเทพโรคระบาดเยอะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันอยู่แล้วฉันไม่ปลอดภัย คุณก็เลยคิดว่าฉันจะไปอยู่ต่างจังหวัดดีกว่า จะมีการทะเลาะกับคนรัก จะมีการทะเลาะกับแฟนนะ ทะเลาะกันหนักด้วย เป็นช่วงที่คุณมีความสุขกับการเล่นหวย เข้าบ่อน เล่นพนันออนไลน์ เล่นพนันออนไลน์ เล่นหวยออนไลน์ อะไรของคุณเนี่ยแหละ ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย คุณควรทำบุญให้กับผี ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ้างนะคะ ทำบุญให้กับวิญญาณ ทำบุญให้กับดวงวิญญาณบ้าง จะมีการท่องเที่ยว มีการเดินทางไกล จะมีความสุขในการท่องเที่ยวเกิดขึ้น มาดูใบสุดท้ายนะคะ จะมีคนนิยมชมชอบยกย่องคุณ และก็มีคนที่ เอ่อ เหมือนแบบชื่นชมในผลงานของคุณ จะได้ลูกศิษย์ดี ได้ลูกศิษย์เก่ง ได้ลูกศิษย์ดี ได้ลูกศิษย์เก่งนะคะ ทีนี้เราก็ เอ่อ มาสรุปหน่อยแล้วกันว่า เออ มันจะเป็นยังไง มาสรุปว่าชะตาชีวิตของท่านในเดือนธันวาคมเนี่ย มันจะเป็นด้านไหนนะคะ ใช้สามใบค่ะ หนึ่ง น้ำท่วมบ้านค่ะ ให้ระวังปัญหาน้ำท่วมบ้านค่ะ เอลค่ะ พระแม่ลักษมีค่ะ ระวังปัญหา ระวังปัญหาน้ำท่วมบ้าน ให้ระวังปัญหาน้ำท่วมบ้าน ธันวาฝนมันจะตกอีกแล้ววะ การเรียนการศึกษาจะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ มีโชคลาภทางการเงินดี อาจจะมีเกณฑ์ได้รับมรดก ได้รับมรดก คุณอาจจะได้รับมรดกแบบฟุกๆอ่ะ หรือว่าอาจจะแบบถูกหวยได้รางวัลได้เงินอะไรแบบเนี้ย อาจจะซ่อมชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนอ่ะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมบ้าน หลังคารั่ว จะต้องเสียเงินเปลี่ยนหลังคาอะไรก็ได้นะ อาจจะต้องทำบ้านใหม่ ทำหลังคาใหม่ หรืออาจจะเกี่ยวกับการแบบ เอ่อ ที่ดิน ที่ดินที่บ้านอยู่เนี่ย มันอาจจะต่ำเกินไป เวลาฝนตกเนี่ยน้ำท่วมตลอด เพราะว่าคุณอยู่ที่ต่ำไง เวลาฝนตกเนี่ยน้ำอ่ะมันก็ไหลลงที่ต่ำอ่ะ แถวบ้านคุณอาจจะน้ำท่วมบ่อยก็ได้นะคะ ส่วนหนึ่งก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ